ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมะ
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
เจ้าร้ายกาจมาก
สายฟ้าฟาด สุดยอดไปเลย
เจ้าก็เอาแต่รังแกข้า
สุดยอดไปเลย
ฮิฮิข้า
สุดยอดไปเลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าร้ายกาจมาก
ใครกล้ามาขวางข้า
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
เงินทองไหลมา
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ข้าเจ้ากุ้งอันดับ
สหายอดทนไว้
ถ้วยสมบัติทอง
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
อยากจะลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย จงรอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า ยอมรับความอ่อนโยนในใจ
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ใครกล้ามาขวางข้า
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ตีกันเลย
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
ตีอีกก็จะระเบิดแล้ว
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้วยสมบัติทอง
หัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทองถ้วยสมบัติทอง
สหายอดทนไว้
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดแล้ว
หลบยังไงก็หลบไม่พ้น ถูกยิงโดนแล้ว
ตีกันเลย ถ้าตีอีกก็จะระเบิดแล้ว เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทอง จงรอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
ถึงเวลา
ตีกันเลย ถ้าตีอีกก็จะระเบิดแล้วเจ้ากุ้งอันดับหนึ่งใครกล้ามาขวางข้า
สุดยอดไปเลย
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย ข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ทะเลให้เรียบเลย
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าร้ายกาจมาก
ทะเลให้เรียบเลย ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ท่านจะเกิดเป็นของหัวหน้า
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ถ้วยสมบัติทอง
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
จังเลย ตีก็จะระเบิดแล้ว
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่งฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
เงินทองไหลมา
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
ถ้วยสมบัติทอง
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ใครกล้ามาขวางข้า ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้ ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย